สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาแชร์ประสบการณ์การทำกล้วยตากครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ป้าปุ้มทำนะคะ ป้าปุ้มก็ดูจากช่อง YouTube ที่หลายๆท่านก็สอนทำกล้วยตากนะคะ ก็คือเอากล้วยมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ดึงเส้นใยของกล้วยนะคะ ตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เอาไปตาก ตากได้1วันตอนเย็นเราก็เก็บใส่กล่อง Tupperware ใส่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบ5วันนะคะ ปรากฏว่าครั้งแรกที่ป้าปุ้มทำไม่ประสบความสำเร็จนะคะ กล้วยตากของป้าปุ้มขึ้นรานะคะ ก็เลยต้องเอาไปทิ้งให้น้องไก่กินหมดเลยนะคะ ป้าปุ้มก็ยังไม่ละความพยายามนะคะ ก็ลองศึกษาอีกหลายๆช่องนะคะ ก็ไปเจออยู่ช่องหนึ่งจำชื่อช่องเขาไม่ได้แล้วนะคะ เขาก็ทำกล้วยตาก แต่เขาใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แต่ป้าปุ้มไม่มีตู้อบก็ใช้เป็นมุ้งเอานะคะ ก็ปรากฏว่าเขามีทริคในการเก็บกล้วยไว้ในกระติกน้ำเย็นเนี่ยแหละค่ะ เผอิญป้าปุ้มมีกระติกน้ำเย็นที่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่นะคะ ว่างๆ แล้วเรามานั่งนึก ดีเหมือนกัน ถ้าเราทำเยอะๆอย่างเงี้ย เราเก็บใส่ตู้เย็นน่ะมันไม่มีที่จะเก็บใช่ไหมคะ ใส่กระติกอ่ะ มันใส่ได้เยอะ ได้จำนวนเยอะ ป้าปุ้มก็เลยลองทำตามนะคะ คือเช้าตากเย็นก็เก็บใส่กระติกน้ำแข็งนะคะ ทำอยู่อย่างนี้จนครบ5วันนะคะ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในการทำกล้วยตากครั้งที่2ของป้าปุ้มนะคะ เย้ ดีใจกับป้าปุ้มด้วยนะคะ <laughs> ทีนี้ป้าปุ้มก็เลยมีทริคจะแนะมานิดหน่อยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะตากกล้วยนะคะ ป้าปุ้มแนะนำไอ้มุ้งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้อ3ชั้นแล้วนะคะ ซื้อแค่ชั้นเดียวแล้วเอามาหลายๆอันดีกว่า เพราะว่าถ้าเราตาก2ชั้น3ชั้นเนี่ย ไอ้ตัวที่อยู่ชั้น2ชั้น3เนี่ย แดดมันจะลงไปไม่ถึงด้านล่างนะคะ จะทำให้กล้วยที่อยู่ทางด้านล่าง ชั้น2ชั้น3เนี่ยมันไม่ค่อยแห้งนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าซื้อมุ้งก็ให้เป็นชั้นเดียวดีกว่า แล้วก็ซื้อหลายอันน่าจะดีกว่าค่ะ ใช้มุ้งตากดีกว่าใช้กระด้งนะคะ เพราะว่ากันนกเนอะ ที่สวนป้าปุ้มก็นกเยอะนะ แอบมาขโมยกล้วยป้าปุ้มนะ ประจำเลย แล้วก็กันมดด้วยนะคะ ถ้าเราใช้มุ้งแบบนี้เราก็สามารถกันมดกันแมลงกันนกได้อย่างดีเลย ถ้าใครมีเงินลงทุนหน่อย ซื้อตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ป้าปุ้มว่าจะดีมากเลย ถ้าเรามีกล้วยอยู่ในสวนเราเยอะแยะแล้วเราทานไม่ทันเราก็มาแปรรูปเป็นกล้วยตากอย่างนี้ สามารถทำรายได้ให้เราเพิ่มได้นะคะ ขายออนไลน์ก็ได้นะคะ ขายหน้าบ้านก็ได้ ขายไม่ได้ก็แจกเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ และการมีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์มันก็จะมีข้อดีนะคะ เพราะว่าเราสามารถตากกล้วยได้ทุกฤดูเลยนะคะ เพราะว่าการที่เขาเป็นกระจกนะคะ เขาก็จะรับแสงแดดได้ดีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีตัวพัดลมเป่าอยู่ในตู้นะคะ ทำให้กล้วยตากของเราเนี่ยมันจะแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่กันฝุ่นได้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นตัวตู้เลยเนาะ ถ้าบ้านใครนี่ติดหน้าถนนเนี่ยรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ย ตามต่างจังหวัดก็จะรู้กันอยู่นะคะว่าฝุ่นเยอะมากๆเลย โอเคค่ะ